วันนี้เราจะพากันมาดูการเตรียมความพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้ไลฟ์สดครั้งที่ 14 ของก็เตรียมไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว จารย์ดียังไงจารย์ดี
ซ่อมขาไม้ครับ
อ๋อ จารย์ดีกำลังซ่อมขาไม้ครับ ตอนนี้กำลังมุงหลังคาครับ กันฝนตก ฟืนไฟเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ โอ้ เรียบร้อยเบิดแล้วครับ เครื่องเสียงก็พร้อมแล้ว เตรียมความพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้ไลฟ์สด จารย์ดีเพิ่นไลฟ์สดจักโมงนี่
น่าจะทุ่ม
ทุ่มบ่ แม่น 1 ทุ่มครับ
ทุ่มครึ่ง
1 ทุ่ม ทุ่มครึ่งเนาะ ไลฟ์สดคืนนี้เนาะ บรรยากาศคือเป็นครึ้มๆ เนาะมื้อนี้เนาะ ฝนสิตกบ่ ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อม งานไลฟ์สดคืนนี้ ตอนนี้กำลังอยู่หลังคาครับ มุงหลังคา ย้านฝนตกว่าซั่น เครื่องเสียงพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ยังแต่จันนักดนตรี ยังดนตรีบ่ทันตื่นอยู่ว่าซั่น จันดีสำดีๆ เด้อ ขาไม้เด้อ เอาดีๆ เด้อ มีแต่ของใหม่ๆ ตัวนี้ โอ้
โอ้ย
ไม้ก็ใหม่ๆ
ของใหม่เนาะ
แม่นบ่ ของใหม่ๆ เนาะ โอ้
ไอ้ของใหม่ ไอ้ของใหม่
เอาดีเด้อ เอาดีเด้อ อยู่ข้างบนเด้อ นี่ล่ะชีวิตคอนวอย สูงปานใดก็ได้ขึ้นไป ต่ำปานใดก็ได้มุดไป อ้าว
เงียบยังอยู่ เงียบยังอยู่